สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเทคนิคการปั้นบิสกิตให้เทพ และก็ประหยัดด้วยไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันต้องทำยังไงบ้างอ่าได้ทั้งเทพแล้วก็ประหยัดไปในทีเดียวเนอะเพราะว่าทรัพยากรในการปั้นบิสกิตเนี่ยใช้โคตรเยอะแล้วก็โคตรสิ้นเปลืองมา ก็สำหรับการฟาร์มนะครับ เราจะต้องมาฟาร์มบิสกิตที่ทวีปบิสยีตก็คือมันจะมีสองอย่างใช่ไหมมีโลกกรุบกรอบแล้วกดมาที่โลกบียีตนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ และตามด่านเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น สาม อย่าง ก็จะมี Story Normal แล้วก็ Hard ซึ่งตอนนี้ด่านได้มีการปรับใหม่แล้ว ผมมองว่ามือใหม่นะครับ น่าจะพอเล่น Normal ผ่าน ให้เล่น Normal ก่อนเพราะว่ามันได้บิสกิตแบบระดับที่เป็น Epic นะครับ วิธีการปั้นเบื้องต้นเนี่ยผมแนะนำปั้นเกรด rare ขึ้นไป ถ้าเกรด common ไม่แนะนำให้ปั้นเพราะว่าระยะยาวยังไงก็ต้องมีการเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น rare เนี่ยได้ buff ดีมาสักสองช่อง ลูกกระแสสองช่องมันก็พอใช้ไปก่อนได้นะครับ ดังนั้นเก็บระดับ rare ขึ้นไปก่อน Story ถ้าอ่าไม่ไหวจริงๆเล่น Story แล้วก็ฟาร์ม rare ไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าไหวไป normal แต่ถ้าสุดจริงๆเนี่ยไป hard เลยก็ได้นะครับ ทีเดียวจบอ่ะถูกไหมเผื่อได้ legend เออต่อมานะครับวิธีการใช้เนื้อ อันเนี้ยสำคัญและหลายคนมองข้ามคือบางคนอ่ะเป็นสายดันทุลังนะครับ พยายามดันด่านให้ไกลที่สุดโดยที่ไม่คำนึงถึงผลเสีย คือแบบเน้นดันดันทุลังไป และบางทีมันไม่ผ่านกลายเป็นว่าเราสิ้นเปลืองเนื้อฟรีเว้ยข้อแนะนำเมื่อถึงจุดที่คุณตีบตัน หรือว่าไม่สามารถไปต่อได้นะครับ อย่าไปฝืนเล่นให้คุณกลับมาฟาร์มในด่านหลักก่อน ผมแนะนำไม่ต้องดันเยอะ แค่คุณดันถึงประมาณหนึ่งขีดสิบ หนึ่งขีดเก้าแค่เนี้ย มันจะได้อ่าบิสกิตตรงสายทุกตัวเลยนะครับนี่นะ อย่างอันเนี้ยถ้าดันครบก็ได้ตีอ่าซุ่มโจมตีได้สายรักษาหรือจะเป็นหนึ่งขีดเจ็ดนะครับ อันนี้คือสำคัญเลย ได้ทั้งตีไกลและก็เป็นระเบิดด้วยคู่กัน โอ้โห ระเบิดก็ตีบอสต้องเป็นอะไร ลูกพรุนหรือถ้าเป็นเมตาลีน่าก็ลิลลี่นะครับ หรือไม่จะเป็นแคมบูเล่ก็ได้ โอ้โห ครบครบเนี่ยคุณสามารถฟาร์มได้ในช่วงด่านแรกๆทางนั้นเลยนะครับ ถูกไหมอ่ะ แนะนำอย่าฝืน อย่าฝืนนะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของไส้ใน ไส้ในบิสกิตก็จะมีผลมากๆเช่นเดียวกันนะครับ หลายคนอะเรียงลำดับผิดเว้ย คืออ่ะเดี๋ยวเราจะไล่ให้ตั้งแต่ step แรกนี่เมื่อคุณฟาร์มได้นะครับ อย่างชิ้นเนี้ยมันก็จะมี buff บอกว่าแต่ละชิ้นน่ะเป็นสายอะไรบ้าง ถ้ามันตรงกับสายของอันเนี้ยก็จะต้องเป็นสายระเบิดใช่ไหมครับ แต่มันมีแค่อันเดียวก็คืออันเพิ่ม buff สามจุดหนึ่ง ที่เหลือคือไม่ตรงสาย ดังนั้นเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงสายก่อน วิธีการทำเนี่ยมันต้องคิดว่าคุณจะกล้าลงทุนกับมันไหม ผมแนะนำว่าถ้าจะทำนะครับ พยายามเลือกอันที่ได้ตรงสายสักประมาณสองอันขึ้นไป อันนั้นน่ะน่าลงทุนนะครับ เพราะว่ามันจะไม่เปลืองทรัพยากรเยอะ เนี่ยทุกครั้งที่เราทำการ craft นะครับ เราจะเปลืองเพชรด้วย โอ้โห สมมติอย่างอันเนี้ยเราเน้นฝืนไปอาจจะหมดที สามสี่ พันเพชรนะครับ ถ้า craft หลายชิ้นอาจจะหมดเป็นหมื่นนะ ถูกไหม ดังนั้นพยายามเลือกอันที่ buff เยอะก่อน เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างจากอาเกต epic แล้วกันนะครับ นี่ อย่างอันนี้ทุกคนดู อันนี้เป็นตัวอย่างนะ เกต epic อันเนี้ยมันตันที่ สามอันใช่ไหม แต่ว่าเราได้ buff ตรงสายมาสองอันจะเป็นสายระเบิดสองอัน ดังนั้นเราจะ craft อันเนี้ยให้เป็นสามช่องก็จะหมดไม่เยอะเท่าไหร่ โอกาสได้ก็สูง แต่อาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่โอกาสได้ค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยว craft ให้ดูนะ ว่ามันง่ายจริงไหม เนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ได้เลย ถ้าหมดเยอะ หรือว่าสัก แปดเก้า ทียังไม่ได้เราควรจะหยุดนะครับ เนี่ยผมมองว่ามันเริ่มยากแล้ว ผมไม่ปั้นต่อดีกว่า เพราะว่าเปิดไปบางทีมันอาจจะไม่ได้ แล้วก็ไปเก็บสายอื่น อืม ยิ่งไม่ตรงสายเยอะเท่าไหร่ เรายิ่งหมดเยอะขึ้นนะครับ อันนี้เราแค่กดเล่นให้ดู อ่ะ อันนี้คือได้ตรงสาย ข้อแนะนำแรกสุดสำหรับการ craft นะครับทุกคน การ craft แล้วก็การปั้นเนี่ย อันดับแรกคุณพยายาม อ่า craft เวทให้ตรงสายครบก่อน ค่อยทำอย่างอื่น ค่อยปั้นเลเวล ค่อย reset orb นะครับ ถูกไหม เพราะต่อให้คุณเนี่ยไป reset orb ก่อน แต่คุณไม่สามารถ craft ได้ตรงสาย ไม่เกิดประโยชน์ หรือถ้าคุณไปปั้นเลเวลก่อน แต่คุณ craft ไม่ได้ตรงสายเลย คุณก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ถูกไหม ดังนั้นต้อง craft เวลก่อนเป็นอันดับแรก ถึงจะคุ้มที่สุดนะครับทุกคน ต่อมาการ reset อันนี้ก็จะมีผล เราจะ reset ก็ต่อเมื่อเรา craft จนครบแล้วเท่านั้นนะ อันนี้ย้ำเลย craft จนครบแล้วค่อย reset แล้วก็ reset หา orb หลัก ที่สำคัญในช่วงนี้ก็จะเน้นพวก แล้วแต่สายว่าอ่าเราจะเป็นสายไหน ถ้าเป็นระเบิดใช่ไหม สมมตินะว่าผมจะหาเซตตีบอส หรือจะหาเซตใส่ให้ลิลลี่เนี่ย มันต้องแยกกัน ถ้าตีบอส เราใส่ลูกพรุนก็ไปเน้น cool time เน้นโจมตี ถ้าใส่ลิลลี่ก็เน้นอ่าแล้วความเสียหายเน้น cool time อันนี้แล้วแต่สาย arena กับสายตีบอสนะครับ อ่าเดี๋ยวลองหาดูสักสอง orb เนี่ย critical มาคู่กันเลย เนี่ยเราก็พยายามหา orb หลัก อ่ะได้ความเสียหายมา สมมุติว่าเนี่ยผมพอใจที่เท่านี้นะครับ อ่ะเราพอใจแล้วเราก็ไป up level ได้ up level ตามความต้องการของเราก็คือจบในอันนี้ก็คือเสร็จสมบูรณ์ แล้วเราก็ได้เป็นขั้นตอนไปนะครับ โดยที่ buff ทุกอย่างยังคงสามารถใช้งานได้เป๊ะ เออ อาจจะไม่ได้สามารถใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้คือแบบอาจจะมีบาง buff ที่เป็น buff กาก อย่างเช่นเพิ่ม buff เนี่ยทุกคนดูนะ เพิ่ม buff บางคนอาจจะไม่อยากได้ แต่ว่ามันมีสองอันแรกที่มันดีเป็นสมมติสองอันแรกเป็นแล้วข้อสายคู่กันอย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากรีทิ้งใช่ไหม แล้วอยากจะย่อยแค่ buff เดียว ผมแนะนำว่าคุณต้องคิดดีๆ ว่าจะลงทุนกับมันไหม ถ้าแนะนำนะผมแนะนำจะย่อยหรือว่าจะ reset อันเนี้ยอันเดียวไปย่อยอันที่เป็น legend เลยดีกว่า ทีเดียวจบได้สี่ buff ด้วยไม่เปลืองด้วย แล้วมันได้ใช้งานในระยะยาวมากกว่านะครับ เพราะไอ้เจ้าชิ้นเนี้ยหาโคตรยาก แป้งบิสกิตหาโคตรยากนะครับทุกคน ดังนั้นจะ reset ทั้งที่ต้อง reset ให้คุ้มนะครับอ่ะดูอย่างของอันเนี้ยเนี่ยก็จะค่อนข้างสวยหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยผมก็จะไม่คัดอะไรทิ้ง หรือถ้าคัดทิ้งจริงต้องแบบปรับเน่าๆ เอออาจจะมีการเพิ่มปริมาณ cool time รีเรื่อยๆ แต่ตอนนี้คงจะไม่ใช่นะครับ เพราะมันมันยากเนี่ยอย่างลูกพรุนก็จะครบๆแล้ว เพราะว่าทำทีเดียวอย่างที่บอกคุณ craft เวลได้สี่ช่องทีเดียวเนี่ย buff ใช้งานได้ทุกช่องแล้วใช่ไหมคุณก็ไป reset ต่อ reset ยังไง buff ทุกอย่างได้ใช้แน่นอน แต่มันจะได้ตรงสายแล้วหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง เมื่อตรงสายแล้วก็ up level แค่นี้เองเป็น step ไป ไม่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งข้ามขั้นนะครับ ถ้าข้ามขั้นคือสิ้นเปลืองทรัพยากรฟรีนะ และต่อมาเรื่องของอาการใช้เพชรในซีซั่นนี้นะครับ มันเชื่อมกับทรัพยากรทุกอย่าง เพราะว่ามันมีผลหมด การย่อยการอะไรพวกนี้มีผลหมดนะครับ การใช้เพชรในเมื่อซีซั่นนี้เป็นเจ้าคุกกี้อัศวินเมอร์คิวรีคู่กับอาลิเลียนขุนเขาสองตัวนี้บอกตามตรงว่าไม่ได้เป็น meta ใน arena นะครับ เพชรคุณก็จะไม่ค่อยได้ใช้ ถ้าคุณไม่เอาไปเปิดมั่ว ผมแนะนำว่ามาเปิดตรงนี้มันได้ใช้จริงๆนะครับ ระยะยาวยังไงก็เกิดประโยชน์เนี่ย เปิดไปเถอะ เพราะว่าช่องตรงนี้มันจะขยายมากขึ้น ยิ่งเรามีมากขึ้นเนี่ย เราสามารถที่จะเก็บทรัพยากรต่างๆมาได้ ต่อให้ชิ้นนั้นเราไม่ได้ใช้ อนาคต meta ของบิสกิตอาจจะเปลี่ยน เราก็สามารถเปลี่ยนได้ตามทิศทางของมัน ตามสิ่งที่เรามีถูกไหมครับ อ่ะ อย่าลืมมาเปิดตรงนี้นะ แนะนำเปิดให้เพียงพอต่อการใช้งาน หรือถ้าเพชรไม่เหลือจริง เรามีเทคนิคในการย่อยนะครับ อันดับแรกสุดให้คุณย่อยเกรด ถ้าถ้าสมมุติว่าคุณฟาร์ม epic ได้เยอะแล้วเนี่ย คุณอาจจะย่อย rare ทิ้งก็ได้ อย่างผมไม่เก็บ rare นะครับ เพราะว่าผมเก็บอันที่เป็น epic กับ legend ได้เยอะแล้ว แต่ถ้าคุณเป็นมือใหม่คุณอาจจะต้องเก็บ rare ไว้ก่อน เอาไว้ใช้เบื้องต้นก่อน แต่ common อ่ะทิ้งไปเถอะ ยังไงก็โอ้โหระยะยาวไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคย่อย ต่อมาเป็นเทคนิคที่ผมจะย่อยทิ้งทันทีเลยก็คือ ต่อให้เป็น rare ก็ย่อยนะครับ เป็นเออเป็น epic ก็ย่อยก็คืออันที่บอกว่า buff เนี่ยมันมากกว่ายังไงอะ buff มันเป็นแค่ช่องเดียวคือมีมีตรงสายกับช่องเดียวเพราะว่ามันไม่น่าลงทุน ต่อให้เป็น epic ก็จริงอย่างที่บอกมันไม่คุ้มนะครับเนี่ยแต่ถ้าเป็นสองช่องขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมมีคลิกกับเพิ่ม buff อันนี้เราสามารถฟาร์มต่อได้โดยการเปิดแล้วก็หมดไม่เยอะโอกาสโอกาสได้เป็นสามช่องไม่ยากนะครับ น่าจะพอเข้าใจกันใช่ไหมอืมแต่ถ้าเป็นตรงสายช่องเดียวผมทิ้งทันทีนะครับ ไม่ค่อยเกิดประโยชน์ ยกเว้นจะเป็น legend เพราะว่า legend เนี่ยมันหายากไงเราก็อาจจะต้องเก็บไว้ก่อนถูกไหมครับเป็น legend เนี่ยเราเราเราสมมุติว่าเนี่ยถึงแม้จะเป็นช่องเดียวแต่ว่าเฮ้ยมัน มันก็น่าจะได้ใช้แต่ต้องมีเพชรเหลือๆเออตอนรวยๆค่อยไปเปิด ไม่ใช่บางคนก็ไปย่อยทิ้งบางทีมันก็เกินไปนะครับ อนาคตมันยังได้ลุ้นอยู่ถ้าว่ามันลุ้นยากแค่นั้นเองนะ เออ น่าจะพอเห็นทิศทางกัน โอเคครับ วันนี้ก็รวมข้อมูลเกี่ยวกับบิสกิตมาให้นะ แล้วก็เทคนิคการฟาร์มมาสรุปกันอีกครั้งสำหรับการปั้นนะครับ ให้คุณ craft เวลก่อน ให้เปิดครบทุกช่อง หลังจากนั้นก็ไป reset off reset off เสร็จก็ถ้าได้ buff ที่ตรงสายคุณก็ไป up level ได้เลย แล้วก็ติดตั้งนะครับ เป็นแบบนี้ไปนะ โอเค ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ